วัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพามาดูว่าการเป็นอยู่ของแรงงานเกาหลี จะอยู่ยังไงนะครับ จะพักแบบไหนพวกเราจะพาไปดูครับผม
ทำอะไรครับผม
ส่วนมากก็จะอยู่เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะตู้แบบนี้นะครับแต่ว่าตู้คอนเทนเนอร์ข้างในมันจะดีมากนะครับผมมีเฟอร์นิเจอร์มากมายเลยนะครับ
อันนี้คือห้องนี้คือห้องของคนเกาหลีนะฮะเขาเป็น
หัวหน้าครับ
หัวหน้างานที่เราทำอยู่แต่ตอนนี้
คนเกาหลีเขาก็นอนตู้นะครับผม
มันกลับบ้านไปแล้วนะหาลูกหาเมีย
<laughs>
แต่ผมไม่กล้าเปิดเข้าไปดูหรอกนะฮะเพราะว่ามันน่าจะล็อกไว้แล้วแต่เรามาดูห้องของพี่ไทยดีกว่านะฮะ
พี่คนไทยเราอะครับ เลี้ยงปลานะครับ ปลาหรือลูกยุงก็ไม่รู้ครับ
นะครับถ้าจะไม่อยู่นะฮะ
นี่ครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ครับนี่ก็เป็นห้องของพี่คนไทยนะครับผมเนี่ยก็จะมี ตู้เย็นนะครับมีเตียงนอนแกนอนคนเดียวนะครับเนี่ยมีแอร์มีอะไรนะครับครบทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันครับ อันนี้โรงงานผมก็จะทำพวก สายยางครอบสายไฟนะครับ
ไอ้พวกนี้คือสายไฟที่เราจะเอาไปครอบสายไฟอีกแบบ
ป้องกันนะครับป้องกันอ่ะ
ป้องกันพวกน้ำหรือพวกอะไรนะฮะ พวกนี้มันมีตัวอย่างอยู่ในโรงงานนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันทำเพื่ออะไรแล้วเอาไปใช้ในกรณีอะไร
อันนี้ก็จะเป็นพวก สายไฟขนาดใหญ่นะครับนี่ครับตัวอย่างก็คือมาครอบสายไฟอย่างนี้ครับ
คืออันนี้นะที่พวกผมทำ
ครับสายไฟก็จะอยู่ข้างในครับ ครอบไว้กันน้ำกันลมกันแมลงสาบกันหนูพาไปดูห้องพวกเราต่อครับ ปลูกผักปลูกอะไรครับเนี่ยต้นมะเขือต้นอะไร ที่เขาปลูกไว้นะครับนี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับแต่เป็นห้องน้ำรวม นะครับมี2ห้องนะครับคนงานที่นี่มีประมาณ5คนนะครับ5-6 คนนะ พาดูห้องครัวครับ ก็ประมาณนี้ครับมีเตาแก๊สมีอะไรนะครับพาดูห้องของผมเลยนะครับ นี่ครับก็จะมีแอร์มีหม้อหุงข้าวมีตู้เย็นนะครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับ ก็จะเป็นที่นอนนะครับมีพื้นอุ่นให้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับในงานอย่างเรานะครับบางคนก็จะคิดว่านอนตู้คอนเทนเนอร์คิดว่าได้ที่อยู่ไม่ดีไม่ใช่นะครับว่าตู้คอนเทนเนอร์ดีแล้วนะครับดีแล้วนะครับกันเป็นเหล็กนะครับเขาก็ติดเนี่ยครับติด ฝ้าติดอะไรกันทุกอย่างครับดูดีครับอยู่ได้ครับเราไปดูห้องพี่จักรดาวร้ายของเราครับอันนี้ก็คือห้องเดียวกันนะครับแค่ประตูเดียวกันก็เลยเอาตู้มาบังไว้นะครับ เอามาดูห้องชายจักรดาวร้ายนะครับ
มึงอย่าเข้าไปใกล้อะไรงูกัด
นี่ครับ ประมาณนี้นะครับมีแอร์มีอะไรทุกอย่างครับมีตู้เย็นแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับแต่บางคนเขาจะอยู่อพาร์ตเตอร์นะครับอยู่อพาร์ตเตอร์ก็ต้องเดินไปทำงานไกลค่อนข้างไกลนะครับ การที่อยู่ติดกับโรงงานเนี่ยดีตื่นสายได้ครับตื่นสาย10 นาทีก็แต่งตัวทันไปดูอีกห้องจะมีชั้น2นะครับมาดูกัน
ตามมาเลยครับผม
มีไวไฟให้เล่นนะครับเนี่ย มีไวไฟให้เล่น เย่ อยู่ไหม อยู่บ่เฮ็ดจาน อ๋อเจ พี่เขานอนอยู่นะครับ อันนี้พี่เขาก็นอนอยู่ครับไม่อยากรบกวนเขา เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ ที่พักของแรงงานไทยในเกาหลีก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนมากคนที่มาทำงานเกาหลีก็จะได้ที่พักแบบนี้นะครับ ตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้แหละครับ บางคนก็จะอยู่อพาร์ตเมนต์หรูหราแต่ว่าสำหรับผมอยู่ที่ไหนก็ได้ขอแค่มีแอร์มีพื้นอุ่น มีเฟอร์นิเจอร์ มีห้องครัวให้ครบก็พอแล้วนะครับ แต่ว่าบางที่เขาจะอยู่ 3 คน 2 คนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้ผมพาไปดูอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมแดดร้อนมากเลยครับครับ สวัสดีครับ